ถ้าเราอยากจะสร้างรายได้กับเกมนี้ เราก็ควรจะรู้จักว่าขยะกับ monster แต่ละช่วงเลเวลมีราคาเท่าไหร่บ้าง เพื่อที่เราจะได้ไปฟาร์มขยะตรงนั้นขายกันได้ยาวๆครับ สวัสดีครับ ผมตะโมโนจากช่อง TK Channel วันนี้ก็อยู่กับผมในเกมหาเงินนะครับ เกม Toram Online นะครับ วันนี้ก็จะมาให้เพื่อนๆดูกันว่า monster นะครับ ขยะที่ drop จาก monster ตั้งแต่เลเวลช่วงเริ่มต้นนะครับ จนถึง monster ที่เลเวลสูงสุดในเกมนี้นะครับ ราคาขยะที่เราจะไปฟาร์มขายนะครับ ราคาของขยะมันจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาให้ดูกัน แล้วก็จะสรุปช่วงท้ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าขยะมันประมาณเท่าไหร่นะครับ เราจะได้รู้ว่าการที่เราจะหาเงินนะครับ เราจะฟาร์มขยะไปขายนะครับ เราจะฟาร์มที่ไหนดีนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะแบ่งให้ไปดูแล้วกันนะครับ ช่วงเลเวล ไม่เกิน 10 นะครับ ช่วงเลเวล 50 ถึง 60 ช่วงเลเวล 100 นะครับ ช่วงเลเวลประมาณ 150 แล้วก็ช่วงเลเวลประมาณ 170 ถึง 180 นะครับ ก็จะให้มาดูความแตกต่างของขยะกันนะครับ ว่าจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวดูกันเลยนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับก็คือ monster ที่เลเวลไม่เกิน 10 นะครับ อย่างเจ้าเห็ดราตรีนะครับเลเวลก็อยู่ที่ 10 นะครับ ตัวอื่นในแผนที่ก็ 7 เลเวล 7 บ้างนะครับเลเวล 9 บ้าง ก็ผมก็จะตีให้ดูแล้วก็จะไปสรุปราคาของ ขยะใน monster เลเวลประเภทนี้ให้ดูนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาขยะไปขายที่เมืองโซเฟียนะครับ ไปดูว่าขยะที่ monster level ไม่เกิน 10 นะครับ มันจะราคากี่บาทกันนะครับ เดี๋ยว warp กลับไปที่เมืองโซเฟียนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้ว่าเก็บขยะแล้วมาขายที่ไหนนะครับ ตามผมมาเลยครับ เราจะไปที่ร้านค้าเบ็ดเตล็ดนะครับ มาที่เมืองโซเฟียแล้วก็ วิ่งตามผมมาเลยครับ แล้วก็เลี้ยวขวามานะครับ จะเจอร้านขายของเบ็ดเตล็ดนะครับ ร้านโซโลโลนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ ขายไอเทม มาดูกันบ้างครับว่าไอเทมที่ผมเก็บมานี้นะครับ มีราคาเท่าไหร่บ้างนะครับ เดี๋ยวให้ดูไอเทมชิ้นแรกก่อนนะครับ ลูกธนูครับ ราคา 10 เหรียญนะครับ ตรงนั้นก็มีดอกลูกธนูด้วยนะครับ โอเค ต่อมาครับ เดี๋ยวขายเจ้าตัวสนับมือครับ สนับมือ 1 เหรียญนะครับ ราคาถูกมากนะครับ สนับมือ 1 เหรียญ โอเค ต่อมาครับ หนังมังกรนะครับ ราคา 3 เหรียญนะครับ ผมขอเรียกเงินในเกมว่าเหรียญนะครับ เพื่อให้เข้าใจง่ายๆครับ ต่อมาครับ ก้อนหินนะครับ ราคาที่ 1 เหรียญนะครับโหถือว่าถูกมากนะครับสำหรับ monster level ไม่เกิน 10 นะครับ ตัวนี้ก็ดีหน่อยลูกไม้เปรี้ยวนะครับ ราคา 5 เหรียญนะครับ ตัวนี้ก็จะโอเคหน่อยน่าจะขายได้นะครับสำหรับลูกไม้เปรี้ยวเอาไปวางขายในตลาดได้นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ราคาก็ ไม่เกิน 5 เหรียญนะครับ อยู่ที่ 1 เหรียญถึง 5 เหรียญนะครับสำหรับขยะที่ drop จาก monster ที่เลเวลไม่เกิน 10 นะครับ ก็ประมาณนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูที่ monster ที่ราคาที่เลเวลอยู่ที่ช่วง 50-60 บ้างนะครับ ว่าขยะจะราคาแตกต่างจากเลเวล ไม่เกิน 10 ไหมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาดูช่วงเลเวลของ monster ที่ช่วงเลเวล 50-60 บ้างนะครับ ว่าขยะจะราคาแตกต่างจาก monster ที่เลเวลไม่เกิน 10 ไหมนะครับ ตัวนี้เลเวล 51 นะครับ ตัวแรกนะครับเหมือนนกนะครับ ตัวที่2ครับเจ้าเหมือนกระรอกนะครับเลเวล 52 นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ช่วง 52 ใครที่เลเวลช่วงนี้ก็สามารถมาเก็บเลเวลได้ด้วยนะครับ ตัวที่ 3 ครับเลเวล 53 นะครับ ก็สรุปว่าอยู่ในช่วงเลเวล 50 แล้วกันนะครับสำหรับ monster ใน map นี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองตีให้ดูสัก แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ไปดูว่าขยะที่นี่จะแตกต่างจาก monster เลเวลไม่เกิน 10 ไหม และขยะที่นี่จะแตกต่างจาก monster ที่เลเวล 770 180 ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจำเป็นไหมที่เราจะต้องเลเวลให้ ตัวละครของเราเลเวลสูงๆนะครับ เพื่อจะหาเงินในเกมได้ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการเก็บขยะใน monster ระดับเลเวล 50-60 กันเลยครับ โอเคครับ ทีนี้เราจะมาดูนะครับว่าขยะราคาเท่าไหร่ ผมจะไปขายใน guild bar นะครับ จะได้ไม่ต้องกลับที่เมืองโซเฟียแล้วก็วิ่งมา มันก็ค่อนข้างไกลนะครับ ถ้าใครมีกิลก็เข้าไปขายที่ guild bar ได้นะครับ กับเจ้าหนูตัวเล็กๆคนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู item กันครับว่าเลเวล 50 นะครับ ถึง 60 ขยะประมาณเท่าไหร่นะครับ อย่างแรกนะครับ ไม้นะครับ ตัวนี้ราคา 5 เหรียญนะครับ ต่อมานะครับ ตัวนี้เป็นหมวกครับ หมวก 25 นะครับ ต่อมานะครับเป็นขนปีกนะครับ ราคา 9 เหรียญครับ ตัวนี้ก็ราคา 9 เหรียญนะครับวอลนัทแห้งนะครับ ต่อมานะครับ ตัวนี้เล็บก็ราคา 7 เหรียญครับ ก็สรุปนะครับ เดี๋ยวนะครับ ดูตัวนี้อีกก่อนนะครับ เปลือกไม้นะครับ ราคาเปลือกไข่นะครับ ราคา 5 เหรียญครับ พู่หางราคา 7 เหรียญนะครับ ก็แสดงว่า ไอเทมนะครับ หรือว่าขยะที่อยู่กับ monster ช่วงเลเวล 50 ถึง 60 นะครับ จะอยู่ที่ตัวนี้ยังมี 9 เหรียญนะครับ ตั้งแต่ 5 เหรียญถึง 9 เหรียญนะครับ 5 เหรียญ 7 เหรียญ 9 เหรียญนะครับ ก็อยู่ในช่วง 5 เหรียญถึง 7 เหรียญนะครับ ก็ ห่างจาก ช่วง monster level ไม่เกิน 10 อยู่นะครับ เพราะว่าพวกนั้นก็ขยะอยู่ที่ราคา1ถึง1เหรียญถึง 5 เหรียญนะครับ ตัวนี้ก็ 5 เหรียญถึง 9 เหรียญโอเคครับ ต่อไปเราไปดูที่ Monster Level ระดับ 100 กันเลยครับ ว่าจะขยะราคาดีไหมนะครับ ต่อมามาดู Monster ที่เลเวล 100 ขึ้นนะครับ 100 ต้นๆนะครับ ว่าขยะจะราคาเท่าไหร่นะครับ ผมก็เอาผู้ติดตามมาด้วยนะครับ ไปยืมตัว ของเพื่อนมานะครับ ให้มาช่วยเพราะว่าเลเวลผม 85 ถ้ายิงเองนี่อาจจะนอนได้ง่ายๆนะครับ ตัวนี้ 117 นะครับ Monster Level 117 ก็ drop item อยู่ 4 ชนิดนะครับ มาดูตัวต่อมาครับ ตัวนี้ 119 นะครับ ช่วงเลเวล 117 ถึง 119 โอเคครับ ก็จะยิงแค่ 2 ตัวนี้นะครับ มาดูกันว่าขยะนะครับ จะราคาเท่าไหร่นะครับ สำหรับ Monster Level นี้มันจะแตกต่างกันไหม เดี๋ยวดูการเก็บแล้วผมจะสรุป ให้ฟังครับว่าขยะตรงนี้ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวดูกันก่อนเลยครับ โอเคครับ ทีนี้เรามาดูขยะนะครับของ Monster Level ประมาณ 100 นะครับ ถึง 100 ต้นๆนะครับ ว่าขยะจะราคาเท่าไหร่ ผมก็จะไปขายที่ guild bar เหมือนเดิมนะครับ ใครที่ยังไม่มีกิลนะครับ ก็รีบไปหากิลอยู่ เพราะว่าเราจะสามารถมาขายขยะที่นี่ได้โดยที่เราไม่ต้อง warp กลับที่เมืองนะครับ พอเราออกจาก guild bar เราก็จะกลับไปที่เดิมนะครับ ไปที่แผนที่ที่เรามานั่นเอง โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูขยะนะครับ ชิ้นแรกนะครับ ตัวนี้ราคา 15 เหรียญนะครับ โอ้ถือว่าแพงนะครับ ตัวนี้ ราคา 15 เหรียญนะครับ ต่อมาครับโล่ครับ 130 เหรียญนะครับ ก็ถือว่าราคาดีเลยนะครับ 130 เหรียญราคาแพงด้วยนะครับ ตัวนี้ราคา 13 เหรียญนะครับ รากขมนะครับ ราคา 13 เหรียญ ตัวนี้ราคา 11 เหรียญนะครับ ต่อมาครับ ราคา 13 เหรียญนะครับ ตัวนี้หมวกนะครับ ราคาหมวกเหล็ก บุบนะครับ ราคา 11 เหรียญครับ ก็ผมจะไม่นับอาวุธละกันนะครับ ก็เพราะว่าอาวุธมันเป็นชิ้นเนาะ ซึ่งขยะไม่ถือว่าเป็นขยะนะครับ หรือใครจะขายก็ได้นะครับ แต่ผมจะนับแค่พวกที่เป็นขยะนะครับ ก็อยู่ที่ระหว่าง 11 เหรียญถึง 15 เหรียญนะครับสำหรับ monster ที่เลเวลประมาณ 100 ถึง 100 ต้นๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ monster level 100สัก 150 แล้วกันนะครับ ว่าขยะจะราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวผมหาแผนที่นะครับ แล้วก็ไปลุยที่ monster level 150 ดูครับ โอเคครับ ก็สำหรับ map นี้นะครับ monster ที่อยู่ใน map นี้ก็เลเวล อยู่ในช่วงประมาณ 150 นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ อยู่ในช่วง 157 นะครับ อีกตัวเท่าไหร่เอ่ย 155 นะครับ 154 โอเค ก็แสดงว่าอยู่ในช่วง 154 ถึง 157 นะครับ เรามาดูขยะกันนะครับว่าขยะจะราคาเท่าไหร่ ผมจะยิงทีละตัวนะครับ เพราะว่าใช้ skill หมู่ไม่ได้ ถ้าใช้ skill หมู่นี่คือผมอาจจะนอนได้นะครับ เพราะ ว่าผมแค่เลเวล58 85 นะครับ ก็นอนได้ง่าย ๆ ก็เลยต้องเอาเพื่อนมาช่วยนะครับ เพราะว่าถ้ามาคนเดียวคงจะไม่ไหวก็เลย ก็ขอยืมเพื่อนมาก็เลเวล210 นะครับสำหรับเพื่อนก็เขาคงสบายเขาครับ แต่ว่าเรานี่คงไม่ไหวนะครับ ก็จะยิงทีละตัวแล้วก็ให้เพื่อนตีนะครับ เพราะว่าสังเกตจากที่เพื่อนตีครับเขาฟันทีเดียวนะครับ monster ตายนะครับ เพราะว่าผมจะแค่โชว์ขยะให้ดูนะครับ ว่าขยะมันราคาเท่าไหร่ โอเคครับ เดี๋ยวเราดูกันเลยแล้วก็จะไปสรุปราคาขยะให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ โอเคครับ ทีนี้เราก็จะมาสรุปขยะนะครับของ Monster Level 150 นะครับ ว่าขยะจะ ราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ได้มาพอสมควรนะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าต้องการแค่ให้เห็นราคาขยะให้ดูเฉยๆนะครับ ไปที่ guild bar เหมือนเดิมครับ มันสะดวกตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดใครมีกิลนะครับ มันสามารถมาขายขยะตรงนี้ได้ง่าย ๆครับ ไม่ต้องมา warp กลับเมืองให้วุ่นวายนะครับ จะซื้อ item ก็ซื้อจากตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ มาดูขยะกันก่อนครับ ขยะชิ้นแรกนะครับ ขนปีกนะครับ ราคา 17 เหรียญนะครับ เริ่มต้นที่ 17 เหรียญ ต่อมาครับ 15 เหรียญนะครับ เปลือกไข่นะครับ ตัวนี้หางนะครับ ราคา 16 นะครับ ก็มี 15 16 17 แล้วนะครับ ดูจะมีแพงกว่านี้ไหมนะครับ อันนี้ราคา 18 เหรียญนะครับ 15 ถึง 18 อันนี้ 15 เหรียญครับ ก็ขายหมดเลยครับ ตัวนี้ราคา 15 เหรียญเหมือนกันนะครับ ใบเขียว สำหรับตัวนี้ก็ 15 เหรียญครับ โอเค แต่เขาจะมีไอเทมที่สามารถขายได้ด้วยนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ หลบหลีกบวก 12 อันนี้เราไม่ขายนะครับ เราไปวางร้านได้นะครับ แล้วก็เจ้าตัว ไอเทมที่ใช้ warp นะครับ ก็ไปวางร้านได้เหมือนกัน ก็สรุปว่าอยู่ประมาณ 15 ถึง 18 เหรียญนะครับสำหรับ monster level ประมาณ 150 นะครับ โอเค ทีนี้เราไปดูระดับ monster ที่ เลเวลถือว่าอยู่ช่วง top ช่วงปลายๆของเกมเลยนะครับ ช่วงเลเวล 170 ถึง 180 นะครับ ว่าขยะจะราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ครับ map นี้นะครับ ผมต้องระวังตัวเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่า monster level เดี๋ยวดูก่อนว่าเลเวลเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ เราเลเวล 185 เราเลเวล 85 ครับ แต่ว่าเรามาชนกับ monster level 172 ครับ แต่สูงสุดในเกมรู้สึกว่าจะน่าจะประมาณ 180 กว่านะครับ แต่ว่า ก็ผมจะยกตัวอย่างตัวนี้นะครับ 170 ให้ดูนะครับ 171 ครับตัวนี้ 173 นะครับ โอเคก็อยู่ประมาณนี้นะครับ 170 ต้นๆนะครับ ก็จะลองให้ดูว่าขยะตรงนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าที่ map level 180 นะครับ ผมยังเข้าไม่ได้เพราะว่ามันต้องทำ quest นะครับ ต้องผ่านเนื้อเรื่องนะครับ ถึงจะเข้า map นั้นได้ ซึ่งผมยังทำไม่ถึงนะครับ ก็เลยเข้าไม่ได้ ก็เลเวล 85 ครับ ยิงแล้วต้องหลบนะครับ เพราะว่าไม่งั้นนี่อาจจะนอนได้ง่าย ๆนะครับ ต้องให้เขาตบนะครับ แต่ว่า ตัวคุณ ชื่ออะไรนะ ฮินากะนะครับ ถือว่าแรงมากครับ ตบทีเดียว monster ตายนะครับ ถือว่าสุดยอดมากครับ ผมยิงนี่เข้านิดเดียวครับ แต่เขาตบนี่ทีเดียวตายครับ monster นี่ครับ ผมต้องยิงแล้วคอยวิ่งหลบนะครับ เวลาที่ monster จะใช้ skill นะครับ เราจะเห็นนะครับ มันจะเป็นเส้นแดงๆนะครับ เราก็หลบครับ แค่นี้ครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่า มาตี monster level สูงแล้วเราจะได้ค่าประสบการณ์เยอะนะครับ ไม่ใช่นะครับ เพราะว่า เลเวลของ monster กับเราแตกห่างกันมากนะครับ แตกต่างกันมาก มันก็เลยทำให้ค่าประสบการณ์ได้น้อยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่จะ หาขยะไปด้วยแล้วก็ จะเอาค่าประสบการณ์ไปด้วย ผมแนะนำว่าให้เอาที่ monster ที่เลเวลใกล้เคียงกับตัวเองนะครับ มันจะทำให้ค่าประสบการณ์ได้เยอะนั่นเอง โอเคครับ ตัวนี้ก็ เรียบร้อยนะครับ เหลืออีก 2 ตัวที่ผมจะตีให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็จะไปสรุปช่วงท้ายให้ดูนะครับว่า monster level 170 กว่าๆนะครับ มันจะ drop ขยะ ในราคาเท่าไหร่บ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โอเคครับ ทีนี้ผมก็จะไปลองสรุปราคาขยะของ Monster Level ประมาณ 170 กว่าๆให้ดูนะครับ ว่าขยะจะแพงไหมนะครับ นี่ผมก็ได้โบกันมาด้วยนะครับ 194 ที่ผมใช้อยู่นี่เลเวลความแรง 80 เองนะครับ ถือว่าคุ้มนะครับที่มาได้ของ109ความแรง 194 ไปนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ของโบกันครับอ่ะไปขายขยะดีกว่าครับ เดี๋ยวไปดูว่าขยะราคาเท่าไหร่นะครับ ขายไอเทมครับ ขายที่ guild bar เหมือนเดิมนี่แหละครับ เดี๋ยวมาข้างล่างครับ นี่นะครับ จะขายไอเทมชิ้นแรกครับ ชิ้นแรกราคาอยู่ที่ 17 เหรียญครับ โอเคครับ ต่อมาครับ 19 เหรียญครับ ตัวนี้ 19 เหรียญ แต่ว่า monster อยู่เยอะมากครับ เมื่อกี้ถ้ามี skill หมู่ที่ทำให้ตายทีเดียวได้นี่คือแบบรวยนะครับ ตัวนี้ก็ 19 เหรียญนะครับ ตัวนี้ 21 เหรียญนะครับ นี่ไม่ขายครับ เก็บไว้ก่อนครับ เผื่อมันวางในตลาดได้นะครับ ตัวนี้ 17 เหรียญนะครับ โอเค ขายไปครับ สำหรับตัวนี้ เดี๋ยวนะครับ 19 เหรียญนะครับ ลองตัวนี้บ้างครับ ตัวนี้ราคา 17 เหรียญครับ โอเค ขยะก็อยู่ประมาณ 17 ถึง 21 เหรียญนะครับสำหรับ monster ที่เลเวลประมาณนี้ แต่ว่าอาวุธก็ได้มานะครับ ได้ bowgun กับ ตัวนี้ดาบมานะครับ ตัวดาบ 160 เหรียญนะครับ ตัว bowgun นี่ก็เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าราคาเท่าไหร่ 160 เหรียญเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าราคาแพงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะสรุปให้ดูนะครับว่าช่วงเลเวล 1 ถึง 170 กว่าๆของ monster นะครับ ขยะมันราคาเท่าไหร่เดี๋ยวจะสรุปทิ้งท้ายให้ดูนะครับ สรุปราคาขยะจาก monster นะครับ เลเวล 1 ถึง 10 ขยะอยู่ที่ประมาณ 1-7 เหรียญ 50-60 ขยะอยู่ที่ 5-9 เหรียญ 100-120 ขยะอยู่ที่ 11-15 เหรียญ เลเวล 150-160 อยู่ที่ 15-18 เหรียญ เลเวล 170-180 ขยะราคาอยู่ที่ 17-21 เหรียญ ก็สรุปได้ว่านะครับขยะแต่ละช่วงเลเวลของ monster ก็มีราคาที่เพิ่มขึ้น แต่ว่าทั้งนี้ก็คือเป็นเรื่องของขยะนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นไอเทมที่สามารถวางขายในตลาดได้มันก็จะอีกราคาหนึ่งอันนี้ผมพูดในแค่ส่วนของขยะอย่างเดียวนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะแนะนำวิธีการหาเงินนะครับสำหรับเกมนี้มาอีก ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ โอเค คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน สวัสดีครับ